บอกฉันสักคำว่าเธอทำได้อย่างไร เพราะฉันรู้สึกดีทุกครั้งที่อยู่กับเธอ ที่จริงนับตั้งแต่ที่เรานั้นรักเธอ ไม่คิดว่าจะรักได้มากมาย เธอรู้วิธีดูแลคนที่ห่วงใยจนฉันแปลกใจความรู้สึกที่ฉันมีเคยรักมากเท่าไหร
พี่ก๊อฟพาน้องโมโม่มารักษาที่คลินิกอะค่ะอืม
เนาะน้องโมโม่คือลูกหมาครับอายุประมาณสัก9 ขวบได้แล้ว
ไม่ลูกแล้วค่ะ
<laughs>
เออแก่แล้วก็คือเป็นมะเร็งก็เลยต้องมารักษาทำแผลกันต่อเนื่องแทบทุกวัน ไม่เล่าถึงนกเหรอ
แล้วก็ จะมี หลังจากที่น้องหมา เราพาน้องหมาไปแล้วก็จะมีพวกแมวป่วยแมวอะไรที่แถวบ้านเป็นแมวจรเราก็พาไป ก็เจอเขาอีกเหมือนกัน
อืม
ก็เลยรักษาต่อเนื่องกันอีกครับก็คือเจอกันเรื่อยๆแล้วหลังๆก็คือ
อืม
ผู้ช่วยที่ทำงานอยู่ที่เดียวกับคุณหมอ ก็บอกว่า ลองคุยกันดูสิ ก็โอเคนะครับผม ก็เลยเขาก็เลยให้เบอร์มา
อยู่ๆคือเขาเอาเบอร์ ไปใส่มือพี่ก๊อฟเองคนที่เอาเบอร์ไปให้อ่ะบอกว่าเมื่อยชอบเขา บอกเมื่อบอกว่าเมื่อยชอบพี่ก๊อฟทั้งที่ตอนนั้นก็คือต่างคนต่างก็ไม่ได้อะไรกันคือเหมือนเจอกันบ่อยเฉยๆทำงานแล้วเจอกันเป็นลูกค้าเป็นคุณหมออย่างเงี้ยเออเป็นเจ้าของเคสอะไรอย่างเงี้ยก็ยังไม่มีอะไรก็ได้คุยโทรศัพท์กันบ้างมาเรื่อย
ตอนแรกผมไม่กล้าโทรเข้าไปนะ
ๆอืม
แต่พอผู้ช่วยเขาบอกว่า หมอเขาชอบพี่ ผมก็เลย ลองโทรไปคุยดูก็เลยคุยกันไปเรื่อยๆครับแล้วก็รู้ว่าเขาเป็นอะไรที่มากกว่าที่เราคิดไว้ ครับผม
ซึ่งจริงๆก็ ไม่ได้ชอบตั้งแต่แรกคือถูกเมคเรื่องขึ้นมาอืมแต่ก็คุยต่างคนก็คุยกัน
<laughs> คุยกันครับ
ก็คือทำความรู้จักกันมากขึ้นจากตรงจุดนั้น
จริงๆจริงๆต้องบอกว่าคนที่ทำให้เจอกันจริงๆอ่ะเป็นคุณแม่นะเป็นหมอมานะเพราะว่าเขาอ่ะไม่ยอมปล่อย
อืม
พวกหมาแมว ให้แบบให้เจ็บให้ป่วยหรืออะไรเขาไม่ปล่อยเลย
อืม
กลายเป็นเราต้องรับภาระพาหมาแมวพวกนี้ไปหาคุณหมอเขา
อืม
มันก็เลยเจอกันบ่อยขึ้น
อืม
พาหมาแมวไปหาหมอเงี้ย ซึ่งจริงๆมันไม่น่าจะใช่ตัวตนของเราสักเท่าไหร่แต่จริงๆก็คือ
อืม
พาไปก็คือคุณแม่พาไปไม่ไหวเราก็เลยพาไป
อืม
ซึ่งทำให้เราเจอกับคนคนนี้เขา
อืม
ตั้งแต่พบกันวันนั้น ใจก็รู้ว่าเราจะมีกันวันนี้ เธอเติมเต็มสิ่งดีๆให้ทุกวันที่มี กลายเป็นวันที่มีความหมายไม่ใช่แค่วันพรุ่งนี้ แต่จากนี้แม้นานเท่านานสักเพียงไหน จะมีเธอจะมีฉัน มีกันตลอดไป ยิ่งพบเธอยิ่งได้รู้จัก ยิ่งรักเธอหมดใจ
ที่บอกว่ารักคือการให้มันก็มีส่วนในส่วนตรงนั้นจริงๆแล้วก็ คือเราก็อยากทำให้คนที่เรารักแล้วคนที่รักเราก็แบบมีความสุขไปด้วยกันอย่างเงี้ยค่ะ ก็เป็นนิยามง่ายๆที่เข้าใจกันได้ ของเมย
ของก๊อฟก็คือการที่ทำให้ คนที่เราอยากจะดูแลมีความสุข ครับผมไม่ว่าจะเป็น ผู้ใหญ่ไม่ว่าจะเป็นพ่อแม่ หรือจะเป็นแฟนครอบครัว
ครอบครัว
ครอบครัวของแฟนครอบครัวของทุกๆคน ครับก็อยากให้มีความสุขกันทุกคน ก็หลังจากที่แต่งงานไป ก็อย่างแรกก็คือก็คงต้อง พยายาม ปรับตัวแล้วก็ทำความเข้าใจกัน ให้มากยิ่งขึ้น ครับผม
เพราะต้องใช้ชีวิตร่วมกันจริงๆแล้วตอนนี้
ใช่
เออ
เออ <laughs>
คือไม่กล้าสัญญาว่าจะรักกันตลอดไปแต่ก็
จะทำให้ดีที่สุด
ใช่
เนาะจะอยู่กัน ให้ได้ ดีที่สุดแล้วจะอารมณ์อร่วยกัน ก็คงต้องสัญญากันไว้จะสัญญากับเมย ว่า พี่จะดูแล ให้ดีที่สุด
อืมเหมือนกัน
เท่าที่ ผู้ชายคนหนึ่งจะทำให้ผู้หญิงคนหนึ่งได้ เนาะ
ขอบคุณค่ะ
ครับ
จะมีเธอจะมีฉัน มีกันตลอดไป ยิ่งพบเธอยิ่งได้รู้จัก ยิ่งรักเธอหมดใจ ตั้งแต่พบกันวันนั้น ใจก็รู้ว่าเราจะมีกันวันนี้ เธอเติมเต็มสิ่งดีๆให้ ทุกวันที่มี กลายเป็นวันที่มีความหมาย ไม่ใช่แค่วันพรุ่งนี้ แต่จากนี้แม้นานเท่านานสักเพียงไหน จะมีเธอจะมีฉัน มีกันตลอดไป ยิ่งพบเธอยิ่งได้รู้จัก ยิ่งรักเธอหมดใจ ยิ่งรักเธอหมดใจ